เข้าสู่มหกรรมตากข้าว โอ้เมื่อกี้ตากหลายๆก็บ่ได้ถ่ายเนาะ สังเกตนะท้องฟ้านะครับ พอตากข้าวเสร็จ หรือมีการตากข้าวในช่วงบ่ายนะครับ ข้าวที่กำลังจะแห้งเนาะ สำหรับผู้ใดที่ยังอยู่ในการเป็นเกษตรกรน่ะ นี่นะครับ เกลี่ยแล้ว ได้แดดหนึ่งแดดสอง กำลังจะเก็บ อันนี้น่าจะเพิ่งเอามานะครับ ส่วนหนึ่งก่อนหน้าก็คือ กรอกใส่กระสอบแล้วนะครับ นี่พอตกช่วงบ่ายเมฆก็สิตั้งเค้า <laughs> เมฆก็จะตั้งเค้ามานะครับผม เข้าใจนะครับ เข้าใจวิถีเกษตรกรไทยนะครับ ชีวิตต้องมีอะไรตื่นเต้นเร้าใจตลอดเนาะ สมัยก่อนในการตากข้าวก็จะเป็นเอาเกี่ยวมือเนาะนะครับ แล้วก็มีการทาลานเนาะ ทาลานด้วยมูลสัตว์นะครับ เพื่อให้ไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเนาะ คือลานชั่วคราว สมัยใหม่ก็จะเป็นลาน สมัยใหม่ก็คือผ้าแยงเขียว ผมก็บ่เคยเข้าใจว่าเป็นหยังคือเอิ้นด้วยผ้าแยงเขียวนะครับ ทั้งที่มันสีฟ้า <laughs> อ่าก็เป็นลานตามยุคสมัยเนาะ ก็ถือว่ามีความสะดวกสบายขึ้นนะครับ เทคโนโลยีก็เข้ามาแทนแรงงานมนุษย์นะครับ หนึ่งปีหลังจากที่ฟ้าฝนอำนวยนะครับ ก็สิมีความชื่นอกชื่นใจ ในการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะ ถ้าปีใดข้าวราคาดี พี่น้องเฮาชาวนาก็ยิ้มออกยิ้มได้นะครับ ปีไหนราคาผลผลิตตกต่ำจั่งใดก็ต้องเกี่ยวนะครับ ห่าเทื่อก็เกี่ยวบ่พอค่ารถเกี่ยวก็มีนะครับ ที่ว่าเฮ็ดพอไว้กินเนี่ยมันล้นเหลือนะครับ ส่วนมากก็ขาย นี่แหละนะครับ ก็คือวิถีของเกษตรกรเนาะ ก็คือง่ายๆก็คือ เป็นผู้กำหนดผลผลิตได้ในพื้นที่ที่ผลิตที่กำหนดได้ และส่วนมากเกษตรกรบ้านเฮาก็ถือว่าเป็นแบบเกษตรกรแบบน้ำฝนเนาะ แล้วแต่เทวดาพญาแถนเพิ่นสิเอื้ออำนวยนะครับ ห้าลังปีนี้ในแถวนี้พอข้าวเริ่มออกรวงเนี่ยตุลาเนี่ย ข้าวออกฮวงน้ำก็สิมานะครับเพราะตรงนี้ก็ติดลำน้ำมูลนะครับ น้ำก็จะหลากท่วม น้ำตาชาวนา แต่ถามว่าเลิกไหมก็ไม่เลิกนะครับก็มีปีได้ปีบ่ได้ นี่แหละเป็นวงจรนะครับเป็นวงจรเป็นวงเวียน แต่ว่า กันว่าเขาราคาบ่ดีก็คือบ่บ่ไปปลูกอย่างอื่น ว่ามันน่าจะมีวิธีอย่างอื่นอยู่เนาะ อืมคือ ถ้ามีคนจริงใจทำให้กลุ่มเกษตรกรเข้มแข็งนี่ มันมีวิธีการอะไรอีกเยอะอยู่แต่ว่า อย่างว่าส่วนมากก็ถือว่าเป็นคนหมู่มาก ก็อาจจะตกเป็นเครื่องมืออะไรสักอย่าง ก็เลยบ่เข้มแข็ง นะครับ ถามว่าข้าวต้องราคาแพงเกินไปไหมผมว่าถ้าได้ ดีใจอยู่พี่น้องเอ้ยที่ผ่านมา บ่ายสี่โมงตรงเป้งนะครับฝน ส่วนมากอะ เก็บกันทันเนาะ ที่บ่ทันเนี่ยที่เพิ่นเพิ่งลงมาใหม่นี่แหละตากเข้า นี่แหละเนาะวิถีชีวิตเกษตรกรไทย มองไหนตากเข้า อันที่หัวเราะนี่หัวเราะด้วยความขมขื่นเด้อ เพราะว่าผู้ใดเคยตากเนี่ยสิเบื่อสิเซ็งเด้ อืมการตากข้าวบน ถนนลาดยางก็ถือว่าเป็นแล้วแต่ชุมชนเนาะแล้วแต่ชุมชนนะครับถือว่าเป็นการพึ่งพาอาศัยกันปีหนึ่งเทื่อเดียว นะครับอยู่บ้านการตากใส่ดินมันก็ คือพี่น้องรู้แหละการตากข้าวกับลานดินเนี่ยมันจะใช้เวลานานเนาะ ก็ตากลงมาในพื้นอันนี้ก็พอสัญจรไปมาได้ ก็คือถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนั่นแหละนะครับแต่สำหรับคนที่เป็นเกษตรกรจะเข้าใจกันเนาะ ก็มีผู้ใดมาตากแบบ มีผู้ใดอยากตากโดนหรอกพี่น้องเพราะเอาได้ก็ต้องเอาเนี่ยจังซี่ล่ะตากแล้วเห็นบ่ บ่ทันก็คือบ่ทัน นะครับเมื่อเกิดความเมื่อยความล้า เช็คแล้วก็ได้สิบบาท ตันละหมื่นนะครับ ตันละหมื่นนี่คือราคาตั้งต้นนะ แล้วแต่ที่ไปถือหักปนหักความชื้นหักนั่นหักนี่อีก ว่ากันไป นี่ครับวิถีชีวิตเนาะถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน กันเขาถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเข้าใจเขาหัวอกเขาหัวอกเรา พอเสียสละได้นิดๆหน่อยๆสินะมันก็บ่มีปัญหาสังคมก็อยู่ด้วยกันได้ ของผมก็เกี่ยวแต่ท่านี่บ่ตากหรอกครับ เกี่ยวเราขายเลย มันจะมีสองคลิปคลิปตอนมาเนาะนะครับ ตอนมานี่ก็สิเห็นแหละผู้ใดกู้ทันเพิ่นก็ฟ้าวกู้เนาะ ตากน้ำถนนนี่ก็ต้องมานอนเฝ้านำเด้พี่น้องบ่ได้ม่วนเด้อืมผู้จอบรักก็จอบก็มีเด้นี่สิออกไปหาแนวอยู่แนวกินให้ทีมงานนะครับ ตกแรงนะครับก็ไปหาแนวกินให้ทีมงานรถเกี่ยวเป็นคือกันบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ยบ่อยากพากตกแบบ ตกแบบไม่เกรงใจกันเลยเข้าใจอันนี้เกือบพ่อเอาได้แล้ววะหาแนวมาคุ้มก็ตากไม่อีกมือเนาะโอ้ยจักสิว่าจังได้เอาสำหรับพี่น้องอยู่ขอนแก่นวันนี้ขอนแก่นไปให้กำลังใจกันเยอะๆร่มรื่นอบอุ่นต้นไม้หลายเนาะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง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  ถ่ายเบิ่งบรรยากาศ ท่งไฮ่ท่งนา ความทุกข์ความสุขมันก็ปนกันไปอย่างนี้แหละครับพี่น้อง เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ยังโอเคกว่าไม่ได้เกี่ยวนะครับ เพราะว่าบ่เกี่ยวนี่ โอ้ เจ็บปวดคัก คันว่าบ่เกี่ยวนี่ ตอนเย็นก็รวบรวมมา ย้ายข้าว ย้ายข้าว ก็หายากแล้วเนาะ เกี่ยวมือ มาคูนลาน มาเฮ็ดลานข้าว ตีข้าวนี่สิหายากนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับ เวลา ห้าโมงเย็นนะครับพี่น้อง ก็ได้เวลาพระพิรุณก็โปรยปรายมานะครับ ก็เรียบร้อย ตามที่เห็น โอเค